17 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือวิธีพูดให้คนชอบคุณใน 1 นาทีครับ การสื่อสารหรือการที่เราพบปะเจอคนเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะทั้งในการทำงาน ไม่ว่าจะทั้งโอกาสในชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการสื่อสารให้คนชอบคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ข้อที่1ครับ ถ้าคุณคิดว่าความสามารถในการพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ชนะใจคนได้ดีแล้ว ต้องบอกว่าความสามารถในการฟังคือสิ่งที่ดียิ่งกว่า คนที่พูดเก่งจะดูมีเสน่ห์ ดูพูดเก่งดูสื่อสารเก่ง แต่ว่าเสน่ห์คุณจะหายไปเลย ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ฟังเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีเราจะรู้ว่าเราควรพูดอะไรตอนไหน ข้อ 2 คือการสร้างความประทับใจให้คน เวลาเราเจอคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเราเป็นเนื้อแท้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมแต่นอกจากนั้นคือเราต้องทำอะไรพิเศษให้เขาจดจำเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรในแบบที่เป็นตัวเรานะและพิเศษยิ่งกว่านั้นด้วยนะครับ ข้อต่อมาคือเปิดบทสนทนาด้วยสิ่งที่เขาสนใจ ไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจคนเดียว คนเรามักจะชอบชวนคุยในสิ่งที่ตัวเราคิดว่าเราสนใจ เราลืมมองไปว่าไอ้คนที่เราคุยด้วยเขาน่าจะสนใจหรือเขาน่าจะอินกับเรื่องที่เราคุยไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีใครเดินมาชวนเราคุยในสิ่งที่เราสนใจอยู่ มันก็คุยกันติด ข้อที่4ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปคุยกับใครสักคนนะที่เราอยากทำความรู้จักด้วย แล้วเขาพยายามแสดงท่าทีแบบปฏิเสธ อย่าพยายามหาเรื่องคุยต่อครับเพื่อทำให้เขาประทับใจ เพราะเขาจะยิ่งมองเราแย่ลง แต่ว่าให้พยายามสร้างความมั่นใจให้ตัวเองไว้ ให้พยายามแบบเหมือน respect เขาด้วย เขาอาจจะยังไม่พร้อมคุยกับเราอย่าเพิ่งตัดความสัมพันธ์แล้วก็อย่าทำอะไรให้มันแย่ลงไปมากกว่าเดิม ข้อที่ 5 ครับ ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสด้วยนะครับ ความรู้สึกที่ใช่ แม้คุณจะเป็นคนที่ดูดีที่สุดในโลก ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์ถูกปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ต้องดูเรื่องของจังหวะ ดูเรื่องของโอกาสให้เหมาะสมด้วย ข้อที่ 6 ครับ ยิ่งคุณเป็นคนพูดน้อย สิ่งที่คุณพูดจะยิ่งสำคัญ ถ้าคุณเป็นคนที่ดูพูดตลอดเวลาแต่น้ำเยอะคำพูดของคุณมันก็จะดูไม่มีค่าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เน้นการกระทำของคุณมากกว่า การพูดของคุณในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะดูหนักแน่นและมันจะคม เพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ข้อที่ 7 ครับคือเวลาจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับให้คำนึงถึงความรู้สึกของคนที่เรากำลังคุยด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าคู่สนทนาของคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณพูดโดยไม่คำนึงเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงและกาลเทศะมันเหมาะไหมการพูดของคุณต่อให้เรื่องที่คุณพยายามจะสื่อสารเป็นเรื่องที่ดีนะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วคนอาจจะไม่ฟังคุณเลยก็ได้เรื่องของความพอดีเป็นเรื่องสำคัญครับเขาบอกว่าคนที่พูดเก่งเนี่ยจะสร้างความประทับใจให้คน แต่คนที่พูดเก่งและพยายามทำอะไรมากเกินไป สุดท้ายความประทับใจอาจจะถูกทำลายลงได้ เพราะฉะนั้นจังหวะในการพูดความเหมาะสมในการพูด ความมากความน้อยอันนี้ต้องมี limit และต้องดูความเหมาะสมให้ดี ข้อที่ 9 ครับการให้ความสำคัญกับคนที่คุณคุยด้วยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นการจดจำชื่อของคนได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนอื่นที่คุยกับคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณใส่ใจเขา เพราะฉะนั้นการจำชื่อคนและไม่เรียกชื่อคนผิดเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับการสนทนานะครับข้อที่ 10 ครับการสนทนามันมีทั้งคนพูดและคนฟัง เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นคนพูดที่ดี คนฟังเก่งเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือ อย่าพูดแทรกหรือขัดจังหวะคน ขณะที่คนกำลังพูดอยู่ คุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดีครับอย่าพูดแย้งหรือเถียงโดยที่คุณยังฟังเขาพูดไม่จบ เพราะมันอาจจะทำให้ดูเป็นการโต้เถียงกัน และมันอาจจะมีอารมณ์เข้ามาได้ ต่อให้สิ่งที่คุณพูดจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แค่ไหนก็ตาม ในขณะที่เราเป็นผู้ฟังเราต้องแสดงบทผู้ฟังที่ดี และคู่สนทนาของคุณเขาก็จะอยากจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้คุณเหมือนกันครับ ข้อ 11 ครับ ถามคำถามเพื่อขับเคลื่อนบทสนทนา มีคนเล่าอะไรสักอย่างให้คุณฟังแล้วคุณตอบอ๋อโอเคครับ จบไหมมันจบมัน continue ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นนึกภาพสมมุติคุณกลับบ้านไปแล้วคุยกับแฟนคุณเออวันนี้ทำงานมาเหนื่อยจังเลยประชุมเยอะมากเลย แล้วแฟนคุณก็แค่ตอบว่าแบบอ๋อโอเค จบถูกป่ะลองนิดนึงอาจจะเพิ่มเอ้ยแล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมไปเจออะไรมาบ้างล่ะเล่าให้ฟังหน่อย อะไรแบบนี้มันก็เป็นการ continue บทสนทนาได้ เพราะฉะนั้น continue บทสนทนาด้วยคำถามนะครับอย่าตอบให้มันดูเป็นปลายปิด ข้อต่อมาคือการตัดสินครับ แม้คุณจะเป็นคนที่มีจุดยืนขนาดไหน คุณจะมีความชัดเจนในความเชื่อของคุณเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณยังฟังคนอื่นไม่จบ และคุณเลือกที่จะตัดสินคนอื่น คนอาจจะไม่อยากคุยกับคุณก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการเลือกที่จะไม่ตัดสินคนอื่น การที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณคือคนที่เปิดกว้าง จะเป็นการที่คนอยากจะเข้ามาคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นครับข้อ 13 ครับ จงมี character ของคนที่อยากรู้อยากเห็นและพร้อมที่จะเรียนรู้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งคนนะที่แบบพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลา รับฟังการแชร์ของคนอื่นตลอดเวลา แน่นอนว่าเวลาคนมีอะไรเขาก็จะอยากมาเล่าให้คุณฟังอยากมาแชร์กับคุณถูกไหมแต่ว่าถ้าคุณดูเป็นคนที่ไม่พร้อมฟังคนอื่นเลย ไม่พร้อมเรียนรู้ไปซะหมดเลย มันยากมากที่จะมีคนมาแชร์อะไรดีๆให้กับเรา ข้อ 14 ครับ ข้อนี้เขาบอกจงรู้ไว้นะครับว่าคนฉลาดมักแกล้งโง่ให้ถูกจังหวะ แต่คนโง่มักชอบอวดฉลาดเช่นเดียวกัน การที่เราทำตัวเป็นเหมือนน้ำแบบครึ่งแก้ว หรือไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วตลอดเวลา อาจจะทำให้เราได้รับอะไรมากกว่าที่เรามีอยู่ณปัจจุบันก็ได้ บางทีเราอาจจะรู้สึกเราเป็นคนที่มีความรู้มากพอแล้วแต่ถามจริงความรู้มันมีสิ้นสุดไหมในโลกนี้โอ้มันเยอะมากถูกไหมคุณอาจจะได้รับมุมมองที่สะท้อนอะไรจากมุมคนอื่นก็ได้ ในขณะเดียวกันที่เขาบอกว่าคนเขลามักอวดฉลาดหมายความว่าถ้าเราต้องโชว์ตลอดเวลา บางทีเราอาจจะโชว์อะไรผิดๆที่มันอาจจะทำให้เราดูเป็นคนที่ดูไม่ฉลาดเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ครับข้อ 15 ครับเขาบอกว่าเวลาเราเปิดบทสนทนากับคนเนี่ยการชมแบบ basic basic ที่เราอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดา อาจจะทำให้คนประทับใจคุณก็ได้ เช่น วันนี้ไปทำอะไรมาแต่งตัวดีจังเลย อะไรแบบนี้เปิดบทสนทนาในการแบบแค่ชมกัน มันก็เป็นการสร้าง first impression ดีกว่าการทักกันแบบ body shaming อะไรอย่างนี้ถูกไหมครับข้อ 16 เขาบอกว่าการที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีได้เร็วที่สุดเนี่ยคือการบอกเขาว่าเขาอะพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นตรงไหน คุณมาคุยกับเขาแล้วคุณก็แบบชม แต่ต้องชมอย่างจริงใจนะว่าคุณรู้สึกว่าเขาอะทำอะไรได้ดีคนอื่น และคุณรู้สึกว่าเขาอะพิเศษยังไงกว่าคนอื่น ข้อ 17โอ้โหข้อนี้สำคัญมากเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มองเห็นแง่ลบของตัวเองแล้วแบบวิจารณ์ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นว่าคุณพร้อมปรับปรุงยังไง และคุณมักจะเป็นคนที่ชมคนอื่นว่าคนอื่นทำอะไรได้ดีไม่ดี ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้จะทำให้คุณสร้างความประทับใจให้คนและคนอยากคุยกับคุณมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็น 17 ข้อนะครับจากหนังสือวิธีพูดให้คนชอบคุณใน 1 นาที จะสังเกตว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบพิเศษมากๆ ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ ข้อนะก็จะรวมมาเป็นถึงการพูดในแง่ของตัวเราเอง อย่าทำอะไรมากเกินไป และสิ่งสำคัญสำหรับตัวผมเองเลยนะคือการสนทนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูด คนจะชอบเข้าใจว่าพูดเก่งคือคนที่สนทนาเก่ง แต่จริง ๆ แล้วคนที่ฟังเก่งต่างหากคือคนที่สนทนาได้เก่งเพราะคนที่ฟังเก่ง มักจะรู้ว่าต้องพูดอะไรและพูดยังไงให้ตรงจุดอย่างชาญฉลาดเพื่อลีดบทสนทนา